Niam มวรคนองครับ เดี่ยวครั้งที่ 7 นะครับ เราอยู่ในความทรงจำของทะเล The Sea Remembers Us คือ ถ้าใครติดตามงานผม อย่างงานชุดที่แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีหลายรูปที่มีฉากหลังเป็นทะเลใช่ไหมฮะ ผมเคยสงสัยอยู่อย่างนึงว่าทำไมคนเราถึงชอบมองทะเล ทำไมมองแล้วมัน มองไปใน เส้นขอบฟ้าเนี่ยทำไมมันรู้สึก แบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เรามักจะเห็นทะเลอยู่ในสิ่งต่างๆรอบตัวหมายถึงตัวผมเองนะ งานชุดนี้มันเริ่มตรงที่ วันนั้นเราไปกินข้าวที่ร้านหนึ่งร้านธรรมดาทั่วไปนี่แหละ แล้วก็ มองออกไปข้างๆข้างนอกร้าน ผนัง ข้างๆร้านที่เราไปกินเนี่ย มันมีแสงเป็นแสงตอนบ่ายๆอ่ะแบบแล้วก็มีเงาจากตึกข้างๆพาดลงไปแล้วมัน เรามองแวบหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยมันเหมือนทะเลมากเลย เพราะว่ามันแบบข้างล่างเป็นเงาแล้วข้างบนเป็นแสงแล้วก็แบบ เราเห็นทะเลแบบเฮ้ย แล้วก็รู้สึกกับตัวเองว่าแบบ เราเห็นภาพทะเล ลอยเข้ามาแล้วเราหลังจากนั้นเนี่ยแบบมองไปทางไหนเราก็แบบ ในห้องน้ำที่เป็นลายกระเบื้องอะไรเงี้ยเราก็เห็นเป็นรูปทะเล หรือแบบเส้น ตามอะไรสิ่งต่างๆเงี้ยเราก็เห็นเป็นเส้นขอบฟ้าทะเลแล้ว ก็แบบ เฮ้ยมันต้องทำอะไรสักอย่างกับทะเลแล้วล่ะ มันเหมือน ตัวเราไปวาดรูป อยู่ในห้องเล็กๆที่อยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วมองไปรอบๆก็แบบ ล้อมรอบด้วยทะเล ใช่เพราะว่า เล่าอย่างนี้ดีกว่า ตอนแรกไปหาข้อมูล ทะเลแถวบ้านแล้วมันไม่ work เพราะว่า มันเป็นทะเลที่แบบ จ๊อกแจ๊กจอแจใช่ไหมแล้วแบบทะเลที่เราอยากวาดจริงๆมันคือทะเลที่แบบ360 องศารอบตัวเราอ่ะเป็นเส้นขอบฟ้าหมดเลยเป็นทะเลที่แบบห่างไกลจาก ผู้คนอ่ะแบบกลางมหาสมุทรแปซิฟิกอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องวาดทะเลขึ้นมาเอง คืองานชุดนี้ มันเริ่มมาจากว่า เราวาดทะเลขึ้นมาก่อนแล้วก็เราก็นั่งมองมันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในทะเล อะไรก็เกิดขึ้นได้ในทะเล งานชุดนี้จะต่างจากงานที่เคยทำมาทั้งหมดเลย เพราะว่าเราวางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนจะทำเลยว่าแต่ละชิ้นจะเรียงไว้ตรงไหน แต่ละชิ้นนี้จะอยู่กับชิ้นนี้และชิ้นนี้จะอยู่ตรงข้ามกับชิ้นนี้เพราะฉะนั้นการมา ชม งานจริงๆถึงจำเป็นถึง ต้องบอกว่าจำเป็นเลยด้วยแหละว่าต้องมา ดูงานจริงๆครับ แสดงที่หอศิลป์ ศุภโชค ดิอาร์ตเซ็นเตอร์ เปิดงานวันเสาร์ที่ 14 มีนาคม นะครับประมาณ 6 โมงเย็น ก็ ขอเชิญมาชมงานด้วยนะครับ